แย่แล้วเราโดนก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ตกมาทุกคนรสชาติอร่อยแถมราคาดีนี่เลยก๋วยเตี๋ยวหลานอู
รส โดยร้านจะอยู่ในซอยบ่อนไก่หรือเศรษฐกิจ1ซอย5ขับรถเข้าซอยมาประมาณ 200 เมตร ร้านจะอยู่ทางขวามือเลย เมนูก๋วยเตี๋ยวเขามีหลากหลายมากเด็ดก็ต้องนี่เลยก๋วยเตี๋ยวเส้นคลุกตะเกียบพร้อมทองพร้อมมาเริ่มคลุกก๋วยเตี๋ยวกัน
ที่
จากที่เราเห็นปริมาณและเครื่องที่ให้มาของชามนี้คือคุ้มค่ากับ 45 บาทเลยนะ
ตัวซอสสูตรของทางร้านที่คลุกกับก๋วยเตี๋ยวเนี่ยจะมีความนัวอร่อยแบบไม่ต้องปรุงเพิ่มเลย
แล้วยิ่งกินคู่กับกากหมูนะ อร่อยฟินแบบ combo ไปต่อกันที่เมนูถัดไปอย่างก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกน้ำซุปกลมกล่อมรสเข้มข้นเลยทีเดียว เครื่องก็จะมีทั้งหมูสดหมูตุ๋นตับแล้วก็ลูกชิ้นที่เรา love มาก ยังไม่พอเพิ่มความแซ่บด้วยกากหมูและพริกที่ทางร้านคั่วเองไปอีก อร่อยกันต่อกับก๋วยเตี๋ยวต้มยำหมู เฮ้ยน้ำซุปต้มยำเขาทำถึงนะแซ่บจัดจ้านเลย เย็นตาโฟลูกชิ้นปลาก็ดีนะ ชามนี้ราคา 50 บาท ลูกชิ้นปลาคือของแท้รู้เลยไม่ผสมแป้ง เกี๊ยวทอดไส้แตกก็ต้องสั่ง เป็น 40 บาทที่คุ้มค่ามาพร้อมกับไส้หมูยังแน่น ส่วนเครื่องดื่มก็ราคาดีอย่างกระเจี๊ยบแก้วละ 20 บาทเอง ส่วนน้ำลำไยราคา 35 บาท แต่มาพร้อมกับเนื้อด้วยนะ ทีนี้อิ่มกันเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมที่จะมาตบท้ายด้วยไอศครีมกะทิสดมะพร้าวบ้านแพ้ว ส่วนรสชาติไม่ต้องพูดถึงอร่อยแบบตะโกน กินแบบทรงเครื่องก็คือฉ่ำว้าว กินแบบไอศครีมโคนก็คือเพลินข้าวหวานมาครบขนาดนี้ จบค่ะ มื้อนี้ฟินเวอร์สุดๆ ชาวสมุทรสาครตามมาอร่อยกันได้ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวหลานอูเลย